สวัสดีครับ จากช่อง GodEvolution Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอ่าไอเทมล่าสุดของ Snipe Trap เนาะ ที่หลายคนร้องขอมาแล้วก็หลายคนอยากรู้ว่าอ่าเป็นเป็นในทางทิศทางไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่เป็นลักษณะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะครับ ตามที่เห็นในภาพเลย ก็คือ อ่าตอนนี้เนี่ย Snipe Trap เนี่ยจะใส่เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือโล่เนี่ยใส่เป็นการ์ดอ่าบอสไนอ่าไม่ใช่บอสไนดิ ใส่เป็นการ์ด อ่า Stellar Hunter ดาวนะครับ ก็คือหรือเป็นการ์ดสไนสเตลอ่าสไนแท็บนั่นแหละ ก็คือใส่ส่วนโล่นะครับตัวนี้ ใส่เป็นอ่ะเอาเป็นการ์ดก่อนนะครับ การ์ดตัวนี้ส่วนโล่ก็เป็นการ์ดอ่า การ์ดสาย Trap นะครับ Stellar Hunter ดาวนะครับ แล้วก็โล่ส่วนเสื้อเนี่ยใส่เป็น การ์ดมูนักดาวนะครับ ผ้าคลุมการ์ดบอสปลาหมึกนะครับ ฮะรองเท้าใส่เป็น Foreign Bishop นะครับ หรือ Moonlight นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ใส่ Moonlight ดีกว่านะครับ อ่าประดับใส่เป็นโอซิริสหนึ่งข้าง แล้วก็สโมกี้หนึ่งข้าง หรือหมา skill damage ก็ได้นะครับ ถ้าอ่าไม่ซีเรียส ปกติแล้วสไนแท็บเนี่ยจะมุดดินเล่นนะครับ ก็จะใส่เป็นอ่าสโมกี้แล้วก็ combo เป็นปลาหมึกนะครับ ถ้ามีนูเบียก็ใส่นูเบียน่าจะดีกว่านะครับ ก็คือเพิ่ม damage น่าจะ damage เยอะกว่าปลาหมึกอะครับ ส่วนอาวุธก็ใส่เป็น อ่าไฮด้าดาวสองใบนะครับ หมวกก็ใส่เป็นแคทรีนาหรืออ่า กันใบก็ได้กันหลับก็ได้นะครับ หรือกันเฟียก็ได้นะครับ ถ้าอ่าโดนอะไรก็ใส่กันอันนั้นนะครับ ส่วนหน้ากากใส่เป็นหน้ากากตีคนหน้ากากเอ็มเพนก็ได้นะครับ ใส่เป็นออฟแมวเป็นเจาะยี่สิบนะครับ ตัวนี้ ปากก็ใส่ปาก skill damage ปาก อ่าปากพวก อ่า damage เผา damage ธาตุก็ได้นะครับ ตัวนี้ หลังก็ใส่เป็นหลัง คีเวทนะครับ หางก็จะใส่เป็นอ่า หางเจาะเกาะหรือหาง damage เวทนะครับ หรือหาง damage ธาตุได้เหมือนกันหมดนะครับ อ่าของก็จะประมาณเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูไปอ่ะมาลง detail กันนะครับ detail เนี่ยก็คือ โล่วูดูเนี่ยหรือโล่เจาะเกาะเนี่ยเราจะได้เจาะเกาะจากตรงเนี้ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก อ่าจากออฟออฟแฝง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากอ่าออฟในการตีบวกเนี่ยอีก อีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเจาะเกาะ ออฟแมวที่ใช้เนี่ยจะเป็นออฟแมว luck dex นะครับ หรือ int dex luck อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นออฟแมว stat เนาะก็พยายามหาให้ได้นะครับ ก็คือส่วนส่วนโล่เนี่ย ถ้าต้องการถึกก็ใส่เป็น P dam สิบ ก็ได้นะครับเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมไม่ต้องการถึกอยู่แล้วไงผมอ่าผมเลยเน้น damage ก็จะใส่เป็น luck กับ dex ก็คือ luck หก dex หกอะไรประมาณนี้ ส่วนการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดบอสไนใหม่นะครับตัวเออ่าเป็นการ์ด Stellar Hunter ตัวการ์ดตัวตัวสไนเองนะครับ เป็นการ์ดพิเศษอะที่เพิ่มขึ้นมาจาก patch ล่าสุดนะครับ การ์ดตอนนี้จะมีอยู่สอง สองประเภทนะครับ ก็จะเป็นการ์ดอ่า trap ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งแล้วก็การ์ดเอ Auto Attack นะครับ หรือ เอ ดี แอล ใบนี้นะครับ เป็นสไน sniper หญิงนะครับ ตัวนี้ด้านขวา ส่วนการ์ดสไน trap เนี่ย มันจะเพิ่มอ่า damage อ่า Electric Shock เนี่ย กับ Cold Mage เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสู่การคำนวณนะ ก็จะเป็นเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณ เอ ที เค คูณ skill multiplier นะครับ แล้วก็ได้รับ skill Cluster Blast มานะครับ skill Cluster Blast ก็คือ skill ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจะเพิ่ม จะสามารถที่จะโยน trap ได้เนาะก็คือเนี่ยโยนอย่างนี้ใช่ปกติเนี่ยเราต้องกด trap ระเบิดตรงนี้นะครับอ่า skill นี้ก็คือสามารถล็อกเป้าได้แล้วโยนได้สิบ สิบห้าเมตรนะครับอ่าหรือเนี่ยสมมุติเนี่ยเราต้องเราต้องรอเพื่อนเดินมาเงี้ยเพื่อนเดินมาปุ๊บเหยียบเราต้องค่อยค่อยกดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนเนี้ยคือเราโยนตรงไหนก็ได้นะครับ โยนอะโยนซุ่มตรงเนี้ยอ่าแล้วเราก็มาโยนตรงนี้ เห็นไหมอ่ามันจะค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ trap ไอคิด Cluster Blast เนี่ยมันสามารถทะลุ land ได้นะครับ คือสไน trap เนี่ยที่มันไม่สามารถเล่นได้ใน war เพราะมันติด land นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการทะลุ land เนาะเราไปโยนตรงไหนของแผนที่ก็ได้ แล้วเราไปแล้วก็เตรียม skill นี้ไปโยนใส่ใส่คนที่อยู่ใน land ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของ skill ใหม่อ่าส่วนเสื้อ ส่วนเสื้อใส่เป็นเสื้อเวทนะครับ ก็เป็นเสื้อ M Damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออฟแฝงเนี่ยใส่เป็น off Damage ธาตุหรือ M Pen ก็ได้ เสื้อตัวนี้มันจะมีสอง ออฟก็คือ M Damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์กับอ่า Damage ธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แนะนำว่าใส่เป็น damage ธาตุแรงกว่า ก็คือที่ผมได้มาเนี่ย ก็คือเสื้อตัวนี้จะได้ damage เวท สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ damage ธาตุอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้ ก็คือออฟแฝงของมันเนี่ยจะเพิ่ม damage ลม ดิน น้ำ ไฟ แล้วก็ไร้ธาตุนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ max อ่า ส่วนเสื้อเนี่ยใส่เป็นออฟเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนการ์ดในเสื้อเนี่ยใส่เป็นมูนักดาวหรืออ่าแองเจลิงดาวก็ได้นะครับ เพิ่ม damage เผา ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ อ่า Bloody Knight ดาวไม่ใช่ Bloody Knight Death นะครับ เพิ่ม damage ตีคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนั้นจะแรงที่สุดนะ แต่หาไม่ได้ครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะเป็นการ์ดที่ โอ พี นะ เป็นการ์ด Dead Boss Bloody Knight ก็คือการ์ดใบนี้นะครับ อ่า ถ้าหาได้นะครับ ก็ใส่เป็นตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะแรงที่สุดนะครับ เพิ่ม damage ตีคน ตีกึ่งมนุษย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตีบวก ทุกการตีบวกเพิ่ม damage ตีคนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าเสื้อตัวเนี้ยได้ damage ตีคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุกๆไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเสื้อ อ่า ส่วนผ้าคลุมจะใส่เป็นผ้าคลุมเจาะเกราะเนาะ ตัวนี้ก็จะได้เจาะเกราะกายภาพ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ออฟแฝงเนี่ยจะเป็น skill damage อีก อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหาได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมยัง อ่า ออฟกลางๆอยู่ อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟแมวก็จะใช้เป็น อ่า M Magic แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า สไนแท็บเนี่ยมันใช้ damage เวทนะครับ ก็ใส่เป็น M Damage แต่มันใช้เจาะเกราะเพื่อทำ damage เวทให้แรงขึ้นนะครับ ก็เหมือนแบบ อ่า ลดเกราะ ตีทะลุเกราะ แต่เป็น เจาะเกราะกายภาพ แต่ใช้เป็น damage เวทเพื่อรีด damage ขึ้นมานะครับ ส่วนผ้าคลุมเนี่ยใส่เป็น อ่า ปลาหมึกนะครับ หรือการ์นูเบีย นูเบียก็ได้ นูเบียน่าจะแรงที่สุดนะครับ แต่ ถ้าใส่ อ่า แนะนำให้ใส่เนี่ย ใส่เป็นปลาหมึกน่าจะ work กว่านะครับ เพราะจังหวะที่โยน มันจะมีจังหวะที่เราโยน Black Hole ด้วย มันตัวมันจะโผล่ ถ้ากด hiding ธรรมดาเนาะ แต่ถ้ากดปลาหมึกเนี่ย อ่า สมมุติเนี่ย ตอนนี้ผมกด อ่า buff รวมเนาะ เนี่ย ตัวก็จะมุดอยู่เนาะ ถ้า Black Hole เนี่ย ตัวจะโผล่เห็นปะ แต่ถ้ากด อ่า ปลาหมึกเนี่ย อ่า ตัวจะไม่โผล่เห็นปะ Black Hole ก็ ไม่มีปัญหาอะไร เห็นปะ อ่า ประมาณนี้เลย เห็นปะ ก็คือมันเอาไว้ใช้จังหวะในการ Black Hole แล้วมัน combo กันนะครับ ประมาณนี้ ส่วนรองเท้าใส่เป็นรองเท้า M Magic นะครับ รองเท้าตัวนี้ก็จะได้ Int สิบสอง แล้วก็ อ่า Magic Damage หกเปอร์เซ็นต์ ถ้า ออฟแฝงของมันก็จะได้ M Damage อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ารองเท้านี้จะได้ M Damage อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ออฟแมวก็จะเน้นเป็น M Damage แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรองเท้า การ์ดที่ใช้ก็จะจะเป็น Foreign Bishop หรือ Moonlight นะครับ สองใบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้ามี Moonlight ใส่ Moonlight ดีกว่า เพราะคล่องตัวในการมุดดินแล้วก็วิ่งวิ่งไวนะครับ อ่ะ มาต่อ ส่วนประดับนะครับ ประดับตัวนี้ก็จะได้อ่า damage trap นะครับไบมูนได้มา damage trap ข้างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าบวก สิบห้า เนาะ ก็เมื่อทำ damage ต่อเป้าหมายที่ติด snare เนี่ย มันจะทำให้อ่า damage แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนอ่าติดลากแมว ลากแมวก็นับเป็นว่าเป็น snare แหละ ก็คือถ้าติดลากแมวปุ๊บ combo นี้ก็จะทำงานนะครับ ก็คือทำ damage แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าสองข้างเลยก็อ่า damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อข้างนะครับ ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ส่วนการ์ดที่ใช้ก็จะเป็นการ์ดโอซิลิสเนาะ แล้วก็ออฟแมวที่ใช้ก็จะเป็นออฟอ่าลักเจ็ดนะครับ ที่ผมมีเนาะ ถ้าเป็นไม่ได้แนะนำออฟแมว เอ็ม เพน หกเปอร์เซ็นต์ สองข้างเลยนะครับ ผมไม่มีเนาะ ก็ผมก็ใช้เป็น อิน ห้า ลักแปด แล้วก็ใส่สโมกี้นะครับ สโมกี้กับอ่าโอซิลิส ส่วนธนู ธนูก็ใส่เป็นลูน่าโบนะครับ หรือมูนไลท์ก็อดเดส ตัวนี้ก็ อิน สิบห้า เด็ก ห้า นะครับ แม็ก เอ พี สองร้อย เพิ่ม damage ธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดินน้ำลมไฟ ยกเว้นไร้ธาตุเนาะ แล้วก็ เอ้ย มันเพิ่มไร้ธาตุปะวะ เดี๋ยวดูกัน อันนี้ก็สงสัยเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่า ไร้ธาตุตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า เนาะ สี่สิบเก้า ใน total ไม่เพิ่มนะครับ เพิ่ม damage ทุกธาตุยกเว้นไร้ธาตุเนาะ อ่า แล้วก็เมื่อบวก สิบห้า เนี่ย จะได้ damage skill trap เพิ่มเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามเป็นขั้นบันไดเนาะ ก็คิดว่าน่าจะได้ ห้าสิบ สิบห้า รวมกันก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนออฟแมวก็จะเป็นออฟเจาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของอาวุธเนาะ แล้วการ์ดที่ใช้ก็จะเป็นการ์ดไฮด้าดาว ไฮด้าดาวก็จะได้ damage อ่า เผานะครับ สาย trap เนี่ย ใช้ได้แต่ damage เผานะครับ damage เผา damage เวท หรือ อ่า damage เผา หรือซามูไรก็ได้นะครับ เอ็ม เพน สิบห้า สองใบก็ สามสิบ หรือ damage เผา ก็คือจะมี สอง choice นะครับ ก็คือ damage เผากับ damage เวท ก็คือซามูไรหรือไฮด้าดาวนะครับ ตอนนี้ผมก็มีซามูไรนะ ผมก็ตอน test เนี่ย ผม test ซามูไรแล้ว ซามูไรเบากว่าไฮด้าดาวประมาณแสนห้าถึงสองแสนนะครับ ก็คือไฮด้าดาวเนี่ยมันแรงตรงที่ด้านล่างเนี่ย ก็คือ damage พี วี พี player เนี่ยมันเจาะเจาะค่า พี วี พี ป้องกันฝั่งตรงข้ามนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะแรงกว่าซามูไรแน่นอน ซามูไรเนี่ยมันจะได้ เอ็ม พี แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฮด้าดาวเนี่ยมันคิดผลของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตีเผาเสร็จใช่ไหม มันไปเจาะ อ่า เจาะค่าป้องกัน พี วี พี damage อะของฝั่งตรงข้ามอะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ไฮด้าดาวแรงกว่านะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนหมวกเนี่ยนะแนะนำเป็นหมวกเจาะเวทนะ เอ้ยหมวกคีเวทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะได้ อ่า อ่า มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะคีเวทนะครับ แล้วก็คีเวท หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกค่า ค่า luck หกแต้มเนี่ยจะเพิ่ม อ่า damage คีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไปได้เนี่ยทำ อ่า ค่า luck สามร้อย เนาะ ก็จะเพิ่ม อ่า ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ค่า luck ของผมอยู่ที่ อ่า สามร้อยสี่ เนาะ ก็จะได้ damage คีเวทอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น อ่า เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดู damage ตอนที่มันไม่คีนะครับ อ่ะ damage ไม่คี สิบเจ็ดจุดหก เอ็ม นะครับ สิบเจ็ดจุดหก เอ็ม เนาะ อ่า damage ตอนคี ไม่คีอีก อ่า damage ตอนคี สามสิบห้า เอ็ม ก็คือแรงขึ้นมาสองเท่าอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของหมวก การ์ดที่ใส่หมวกก็จะใส่เป็นการ์ดมาดุกนะครับ หรือการ์ดไนท์แมร์ หรือว่าการ์ดตัวนี้นะครับ อืม แคทเธอรีนานะครับ ตัวนี้ เอ็ม เพน แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการ์ดส่วนหัวที่สายเวทต้องมีนะครับ แล้วก็สาย อ่า สายแท็บต้องมีตัวนี้นะครับ เพิ่ม เอ็ม เพน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนหน้ากากเนี่ยใช้เป็นหน้ากากฮอกกี้เนาะ แล้วก็ออฟ ออฟเป็นจอเกาะ ยี่สิบ นะครับ ถ้าหาได้ หรือหน้ากาก เอ็ม เพน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ หรือหน้ากาก skill damage แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ถ้าหาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมหาไม่ได้ก็ใส่เป็นประมาณนี้พอนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ